ค่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านที่เข้ามาชมในมื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็หูยินข่าวด่วนจากคุณแม่หอมหวนนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดต้นเงินมาวัดป่าโนนจำปาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเข้ามาแล้วก็อย่าลืม ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องนำเด้อค่ะ เบิกทรัพย์นาคีกับบ่พลาดการติดตามค่ะ แม่หอมหวนเด็กเพิ่นก็แตกมาหลายงวดนะคะ เงินล้านแตก เพิ่นได้เงินผู้ละล้านกว่าล้านกว่านะคะ ผู้ที่อยู่ในหอน่ะก็ถืกเบิดสู่คนค่ะท่านผู้ชมลูกศิษย์ลูกหาถืกเบิดค่ะมื้อนี้ก็บ่พลาดการติดตามให้ท่านผู้ชมนะคะมื้อนี้จะเป็นมื้อพิเศษมื้อสำคัญค่ะ พิเศษแบบใดคือว่าแม่ครูเพิ่นจะมาดึงลอตเตอรี่ตามคำสั่งปู่ตานะคะ เพิ่นจะเป็นตัวที่เพิ่นจะปล่อยพร้อมนะคะลอตเตอรี่ตัวใดที่เพิ่นจะดึงในมื้อนี้ก็มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันนะคะ ค่ะ เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคือเก่าเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีเพื่อจะบ่พลาดแนวทางดีๆ จากทางช่องนะคะ ทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ ทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันหรือว่ายุยงส่งเสริมเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ชอบตัวเลขมักตัวเลขมักแนวทางในการดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิฮอดแล้วนะคะเอายินเสียงรถมาแล้ว หลังคาโล่งครัวพังเด้อค่ะ เด้อลมแห้งพายุเข้าค่ะ หลังคาเลยพังค่ะ แม่หอมเพิ่นก็เลย มีใจบุญสุนทานเนาะค่ะ ตั้งต้นเงินมาให้วัดป่าโน่นจำปาค่ะ สวัสดีเจวันค่ะ ฝันเมื่อคืนบ่ค่ะเจวัน
ฝันตอนนั้นสิแจ้งค่ะ
อืมก่อนสิแจ้ง
ว่า ค่ะนั่งกินโต๊ะจีนอยู่กับแม่ครูบัดนี้ก็เลยสิขึ้นรถเมียบ้าน
อืม
อันเพิ่นก็เลยบอกว่า
อืม อืม
อันน้องหญิงเลยหันหน้ามาบอกแม่บอกเลขว่า
อืม
อัน50กับ40ว่าซั่นมันสิออก40
เออ
50
ว่าซั่น
เออๆ
อันนี้ค่ะมันก็เลยซื้อไว้
ซื้อไว้แล้วบ่
ค่ะ ได้50 บาท
อ้าวมันออกแต่เช้าแท้
รายวันบ่ค่ะ
ค่ะ อาหารกลางวันนี่ล่ะค่ะ
โอ้อาหารกลางวันนี่บ่
อืม
ค่ะ
อ๋อคือโชคดีแท้
ออกอัน
ได้ค่าน้ำมันมาพร้อม
นี่เช้าค่ะเคอีบ่
ติ โอ้
ค่ะ มันออก840 ค่ะ
อืม 840
มันซื้อ4 540กับ40ฝันได้ 540 50 กับ40
อืม ก็ได้540แต่ออก 4 เออแต่ออก40
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
กับข้าวรายวัน
ได้
ตัวกับข้าวรายวัน
ต้องโทรหาเจวันเลยกับข้าวรายวัน
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้จักโมง
กับข้าวรายวันนะ
ได้อยู่ค่ะ
ค่ะ
คำว่ากับข้าวรายวันต้องโทรหาเจวัน
กับเสียเอก
อืม
50 บาทก็คูณ 92นี่ได้เท่าใด
โอ้ อืม
รถแม่ครูหอมหวนเนาะค่ะเนาะ
ฝันว่าไปกินอันโต๊ะจีนนำกันแล้วน้องบัดนี้ก็เลยสิกลับบ้านที่จังขี่รถไฟไปกับน้องหญิงนี่ล่ะน้องหญิงหันมาว่าเลขออกอันแม่บอกเลขแล้ว
ครับ
บอก 50แต่มันสิออก40เนาะค่ะออกแล้วค่ะ 40 ได้แม่นค่ะ
อ๋อ ออกแล้ว โอเค
ตื่นขึ้นมาก็ได้เงินแหละพี่น้อง
ได้แล้วค่ะได้
แสดงว่า
50 บาท
ตื่นขึ้นมากก็ได้เงินได้คำแล้วครับคนเพิ่นดวงดีครับ ครับแม่ครู่ก็มาฮอดมาถึงนะครับเนาะ
840อันบ่กันเอาไว้
ค่ะมื้อนี้นะคะ แม่ครูนะคะการนำทีมนะคะ จากหอปู่ชีปะขาวนะคะมาร่วมบุญที่วัดป่าโนนจำปานะคะ วัดป่าโนนจำปาเด้อค่ะเด้อเทิงน้ำนะคะน้ำอัดลมที่มาร่วมถวายทางวัดนะคะพร้อมทั้งปัจจุปัจจัยค่ะมื้อนี้บุญหลายสายยาวนะคะที่ได้ร่วมบุญนำกันนะคะกับแม่ครูทางวัดป่าโนนจำปานะคะ แล้วก็สิมาล่ำถวายนะคะล่ำสวาถวายอยู่สถานที่นี่นะคะ วัดป่าโนนจำปานะคะ ที่หอปู่โสมยาสอนนะคะ อยู่ด้านหน้าพุ่นละค่ะด้านหน้าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ เดี๋ยวจะมาแม่ครูก็สิย่างไปนะคะ ไปจุดธูปจุดเทียนคารวะสถานที่นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะรอลุ้นนำกันนะคะ ว่ายอดผ้าป่านะคะ สายบุญ FC ทั้งไกลทั้งไกลรวมแรงรวมใจกันนะคะที่ได้เท่าใดนะคะมื้อนี้ได้มาทางวัดป่าโนนจำปานะคะ เพื่อเพิ่นสิได้ก่อสร้างเฮ็ดโรงครัวนะคะเฮ็ดโรงครัวต่อค่ะ ทางปู่คำตานะคะ
ไอ้เอาจานมานะจานมาใส่น้ำหวานถวายปู่ครับเอามาครับเอามา
ครับสวัสดีครับสวัสดี
มองได้เจอหรอโอ้เก็บได้ไหม
ปู่เฮาไปเฮ็ดพิธีล่ำก่อนบ่ปู่ไปล่ำถวายก่อนบ่คือจังได
เอารับคนถวายก่อนก็ได้นะผู้
ไปถวายก่อนเนาะ
เออรับถวายแล้วก่อนก็ได้
ค่ะ
มาที่
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน เอามาแล้วครับเด้อ เอาบุญกันนะครับ ลุกมา ลุกมา นางรำกับแม่ครูเป็นคนสวยๆ นะฮะ วันนี้เรามาด้วยใจสำหรับผ้าป่าวันนี้ จ๊ะ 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 แห่งร่ำหลาย แห่งเด็กบุญหลายเด้อ จ๊ะ จ๊ะ ขอเสียงทีมงานแม่ครูหอมหวนเร็ว
อย่าลืมตัวเลขของปู่นะครับเด้อ ปู่โปรดสาย
เอารอบแรกกำลังจะผ่านไป
790 ครับ 790 กับ 97 นะครับ ที่วัดป่าโนนจำปาครับ
นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณเอฟซีหลายๆ นะคะ เพื่อนค่ะ วันนี้ก็สิทำพิธีถวายต้นผ้าป่านะคะ มาร่วมสร้างนะคะ เอฟซีสายบุญสู่ผู้สู่คนได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะคะ ผู้นำ บก. ศาลา สร้างทางวัดทางวานะคะ ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ลูกหลานได้มากราบมาไหว้สักการะบูชานะคะ ค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่เอฟซีร่วมแรงร่วมใจกัน มาสร้างทางวัดป่าโนนจำปากับแม่ครูนะคะ สิเป็นศาลานะคะ หลังคาศาลานะคะ พร้อมปูกระเบื้องนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง หอปู่โสมย่าสอนนะคะ ค่ะ บูรณะซอยกันไปนะคะ ค่ะ เป็นบุญเป็นกุศลเด้อค่ะเด้อ มา พี่ต้อย อันนี้คุณพ่อ ผ้าถวายทาน
อันแรกก็เตรียมตัวไหว้พระเนาะ มื้อนี้สิได้ตั้งใจไหว้พระครับ เอฟซีครับ เอาไหว้พระก่อนแต่งขันห้าเลยเด้อครับเด้อ พร้อมๆ กันครับ กราบ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ อภิปูชยามะ ถวาย
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลเนรมิตให้เอฟซีสายบุญเนาะค่ะ ที่นับถือปู่ชีปะขาวปู่ตาได้ร่วมบุญร่วมกุศลมากับแม่ครูหอมหวนนะคะ ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ขอให้เฮงๆ รวยๆ ไปนำกันเนาะค่ะ ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ
สาธุ สาธุครับ
ชัยโย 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 ครับผม ครับ ก็เป็นยอดที่สวยงามนะครับเนาะ ลงท้ายด้วย 97 แบบบ่ได้แต่งใส่เลยครับ แบบว่ามียอดเท่าใดก็นับตามยอดนะครับเด้อ
ค่ะ ปู่ตาบอกว่าให้มาเบิ่งยอดผ้าป่าเด้อค่ะ เพราะว่าปู่ก็เว้าอยู่หั่นแม่นบ่ ยิ้ม 97 บ่แม่นบ่ เอาแม่นอีหลีปู่ว่า 97 บ่
ครับผม ปู่บอก 97 ครับ
โอ้ย แม่นตรงเป๊ะเลย
ครับ สามตัวก็คือ 790 ครับผม
อันนี้ 097
อันนี้ครับ
ลงตัว
อันนี้ 097 ครับ
โอ้ แบบว่าได้นั่นเนาะค่ะ
ครับ แบบบ่ได้จัดใส่ครับ แต่ยอดมาตรงกันครับ
พอดีเลยนะคะ แต่ปู่ปล่อยก่อนเนาะค่ะ ปู่เอาก่อน แต่ว่ายอดเงิน